Arjac Rockfist หรืออาแจ็คกำปั้นหินผา เขาคือนักรบผู้ยิ่งใหญ่และแชมเปี้ยนประจำตัวของลอแกนกิมนา Chapter Master แห่ง Space Wolf ด้วยฉายาทั่งแห่งเฟนริส The Anvil of Fenris Grimna Champion และ The Man Mountain บุรุษดั่งภูผา อาแจ็คเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งภักดีและกล้าหาญที่ไม่มีวันสั่นคลอน ก่อนที่จะเข้าร่วมกับ Space Wolf อาแจ็คเป็นช่างตีเหล็กของชนเผ่ากรงเล็บหมี The Bear Claw บนดาวเฟนริส เขาเป็นชายร่างยักษ์ที่มีพละกำลังมหาศาลก่อนที่จะเข้าร่วมกับ chapter ซะอีก แต่หลังจากที่เข้าร่วมเขาได้กลายเป็น Iron Priest หรือ Tech Marine แต่ด้วยความเก่งกาจจริงๆของอาแจ็คไม่ใช่ในโรงตีเหล็ก แต่เป็นในสนามรบ นั่นทำให้เขาได้รับความสนใจจากลอแกรมกิมนาอย่างมาก เหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เขาได้รับตำแหน่งแชมเปี้ยน คือการต่อสู้กับ Hive Fleet Kraken ที่โจมตี Iron Isles อาแจ็คได้ฝ่าฝืนคำสั่งของผู้บังคับบัญชาของตนเอง เพื่อช่วยเหลือเหล่าพี่น้องที่ติดอยู่ในห้องนิรภัย โดยเขาใช้ค้อนทุบเพื่อเปิดทางออก และยืนหยัดต่อต้านเหล่าฮอร์มากอนด้วยตัวเองเพื่อถ่วงเวลาให้กำลังเสริมมาถึง และเมื่อกำลังเสริมมาถึง พวกเขาก็พบว่าอาแจ็คยืนหยัดต่อสู้กับเหล่าศัตรูเพียงลำพัง และนั่งอยู่ท่ามกลางซากศพของเหล่าฮอร์มากอนมากมาย ด้วยความกล้าหาญนี้ทำให้เขาได้รับตำแหน่งแชมเปี้ยนของกริมนาในทันที อาแจ็คจะสวมใส่ชุดเกราะเทอร์มิเนเตอร์และถืออาวุธประจำตัวคือ Foe Hammer ค้อน Thunder Hammer ขนาดใหญ่ที่สามารถขว้างใส่ศัตรู และวาร์ปกลับมาที่มือของเขาด้วยระบบ teleport นอกจากนี้เขายังถือ Anvil Shield โล่ Storm Shield ขนาดใหญ่ที่สามารถใช้ทั้งป้องกันและโจมตีได้ในเวลาเดียวกัน อุปกรณ์ทั้งสองชิ้นนี้เสริมความแข็งแกร่งและความสามารถในการป้องกันของอาแจ็คเป็นอย่างมากทำให้เขาเป็นนักรบที่ยากที่จะโค่นล้ม ตลอดประวัติศาสตร์ของเขาอาแจ็คได้เข้าร่วมสงครามหลายครั้งเช่น การต่อสู้ใน Battle of Weeping Star ที่เขาได้ช่วยเหลือเหล่าพี่น้องที่บาดเจ็บจากยาน Fang of Fenris ที่กำลังพังทลาย ในการต่อสู้กับทีรานิดบนดาววอลดอนที่ 9 เขาได้สังหารศัตรูเป็นจำนวนมาก จนกองซากศพของพวกมันขวางทางการบุกของศัตรูเอง ในช่วง Dark Imperium เขายังคงยืนหยัดเคียงข้างลอแกนกิมนา The Great Wolf ต่อสู้กับเหล่าศัตรูต่างๆ เพื่อปกป้อง chapter ของเขาอาแจ็คล็อกฟิสเป็นตัวอย่างของนักรบที่ไม่เพียงแต่มีพละกำลังมหาศาล แต่มีความจงรักภักดีและความกล้าหาญเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและเสียสละอย่างแท้จริงของ Space Wolf